Alibaba.com กับ หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม อันไหนถูกกว่ากัน Alibaba.com นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใช้ขายส่งชาวต่างชาตินะคะ แต่สินค้าเนี่ยก็จะน้อยกว่าใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยนิดหน่อยค่ะ ใน Alibaba.com นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งเองได้นะคะ แต่เราแนะนำว่าให้ใช้ shipping เนี่ยก็จะสะดวกกว่าค่ะ ส่วน หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม นะคะ จะเป็นภาษาจีนค่ะ แล้วก็การขนส่งเนี่ยนะคะ จะส่งแค่ภายในประเทศจีนเท่านั้นนะคะ ในการสั่งใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องอ่าสั่งผ่าน shipping นะคะ เพื่อที่จะทำการขนส่งมาให้ยังประเทศไทย แล้วทำไมเราถึงให้เพื่อนๆเนี่ยสั่ง หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม นะคะ มันมีข้อดีอะไรนะคะ หนึ่งเลยเนี่ยราคาค่ะ ราคาเนี่ยจะถูกกว่าใน Alibaba.com ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายให้เพื่อนๆเลือกค่ะ และจำนวนขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ จะน้อยกว่าใน Alibaba ค่ะ ใน Alibaba เนี่ยขั้นต่ำจะสูงกว่านะคะ ยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นพันอัพขึ้นนะคะ แต่ใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยแค่ สาม ชิ้นขึ้นไป เพื่อนๆก็สามารถที่จะได้ราคาส่งแล้วค่ะ และใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยร้านค้าก็จะมีเยอะมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยโรงงานจีนเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยบางบางโรงงานเนี่ยนะคะ เขาแบบใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้อะเขาก็จะขายใน หนึ่งหกแปดแปด นะคะ แต่โรงงานไหนที่แบบว่าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษ เขาก็จะใช้ Alibaba ด้วยค่ะ อันนี้แหละค่ะทำให้ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยนะคะ มีสินค้าที่ถูกแล้วก็หลากหลายมากกว่า ขั้นต่ำก็น้อยกว่าค่ะ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ทักมาบอกเราว่าเนี่ยเขาจะต้องไปเรียนคอร์ส แล้วก็คอร์สก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะคะ ถึงจะได้ข้อมูลความรู้นี้มาค่ะ แต่เราเนี่ยเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความรู้เนี่ยที่เราได้คลุกคลีกับคนจีน แล้วก็ทำงานกับคนจีนเนี่ยนะคะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ให้สอบถามแอดมินไว้ และเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆ ความรู้ดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ